สวัสดีค่ะ มาเจอกับอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะพามาชม เมกาแคป เครื่อง เจ โอ แปด ซี นะคะ ตัวนี้ปั๊มสาย ปั๊มสายเป็นคัสซีนอกนะคะ ตัวนี้ สีฟ้าน้ำทะเลนะคะคันนี้ ลูกค้ากำลังเช็คความเรียบร้อยอยู่ ตัวนี้ความยาวกระบะที่สามเมตรหกสิบนะคะ ใส่เป็นฝาครอบล้อแล้วก็ หม้อก๋วยเตี๋ยวแปดนิ้วนะคะ ปลายท่อ คันนี้ลูกค้ามารับแล้วนะคะ พร้อมจะออกเดินทางแล้ว สีนี้ก็แจ่มเหมือนกันนะคะ ฟ้าน้ำทะเล คันนี้ เจ้าของรถอยู่ที่สมุทรปราการนะคะ แต่รถไปใช้งานแถวแถวโคราช แถวแถวนครราชสีมา พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะคันนี้ เป็นปั๊มสายนะคะ ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบแรงม้า ปั๊มสายเครื่องธรรมดานะคะ ฝากติดตามผลงานอู่ปัญญารุ่งเรืองยนต์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ